สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ช่วงนี้อากาศเมืองไทยก็หนาวขึ้นมาซะงั้น หนาวมาก น้ำก็เย็นอาบทีเจ้าเข้ากันเลยทีเดียวค่ะ อันนี้ก็เยอะไปนะคะ อากาศหนาวแถมอยู่บ้านแบบนี้มาแต่งหน้ากันเล่นดีกว่าค่ะ ลุคที่บีแต่งในวันนี้เรียกว่า winter makeup นะคะ จุดเด่นของลุคนี้นะคะ อยู่ที่แก้มแดงๆที่เกิดจากอากาศเย็นนะคะ แล้วก็รอยกระที่เหมือนมีมาแต่กำเนิดเลย บีใส่คอนแทคเลนส์สี rose beige ของ Olens นะคะ ช่วยเสริมลุคให้เหมือนเด็กฝรั่งมีกระน่ารักน่ารักค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ปรับสภาพผิวหน้าด้วยสเปรย์น้ำแร่ค่ะ แล้วก็ลงครีมบำรุงรอบดวงตาแล้วก็ผิวหน้าค่ะ ต่อมาลง primer เฉพาะจุดนะคะ บีจะลงเฉพาะช่วง T-zone แล้วก็ตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มนะคะ เพราะว่ารูขุมขนค่อนข้างใหญ่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ลง base makeup นะคะ ปรับผิวให้ดูสว่างสุขภาพดีค่ะ ลงเบาๆไม่ต้องหนามากนะคะ เดี๋ยวหน้าขาวมากเกินไป ปกติบีเป็นคนชอบใช้รองพื้นเนื้อ matte นะคะ เพราะว่าเป็นคนหน้าค่อนข้างมัน แต่ว่าช่วงนี้นะคะ พออากาศหนาวขึ้นผิวหน้าบีก็เริ่มแห้งมากขึ้น บีเลยเอารองพื้นมาผสมกับตัว oil ของเบก้านะคะ เพื่อให้รองพื้นไม่ matte จนเกินไป ต่อมานะคะเป็นขั้นตอนการปกปิดนะคะบีใช้คอนซีลเลอร์ของ NARS ผสมกับรองพื้นของ Covermark ค่ะ รู้สึกว่าเอา2ตัวนี้มาผสมกันแล้วเนี่ยมันพอดีกับสีผิวบีดีค่ะ ใช้แปรงแบนๆนะคะ ปาดลงไปตรงจุดที่ต้องการปกปิด แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยแค่บริเวณรอบๆให้เนียนไปกับผิวค่ะ ต่อมาบีจะลงครีมบลัชของ Canmake ก่อนลงแป้งเพื่อให้สีแก้มติดอยู่ที่แก้มนานขึ้นค่ะ แต้มขึ้นมาไม่ต้องเยอะมากนะคะ ไม่งั้นสีจะชัดมากจนเกินไป แต้มช่วงหน้าแก้มเป็นวงกลมขึ้นไปข้างบน เซตใต้ตาด้วยแป้งฝุ่นแล้วก็ลงแป้งเฉพาะบริเวณ T-zone ค่ะ ทำให้หน้าดูมิติด้วย Contour Palette เริ่มแตะจากสีอ่อนสุดค่ะ เริ่ม light จากปีกจมูกขึ้นตรงไปยังฐานคิ้วเลยค่ะ Shading ตัดสันจมูกเพื่อให้จมูกดูสั้นๆ น่ารักน่ารักค่ะ ใช้แปรงพุ่มใหญ่เพื่อช่วย shading กรอบหน้าให้ดูธรรมชาติค่ะ แต่บางคนอาจจะถนัดแปรงเล็กก็ไม่ว่ากันนะคะ มาเริ่มลงสีตากันเลยค่ะ ใช้สีเบจลงรอบดวงตาก่อนบีจะเริ่มลงจากกลางเปลือกตาก่อนแล้วไล่ไปหางตากลับมาที่หัวตาอีกครั้งค่ะ เราใช้อายแชโดว์สีอ่อนเพื่อช่วยไกด์โครงตาเราก่อนค่ะ ใครอยากได้ยาวหรือหางสูงแค่ไหนก็ปัดไปค่ะ ปัดใต้ตาด้วยสีแบบเดียวกับเปลือกตาด้านบนค่ะ ต่อมาก็มาปัดเพิ่มด้วย palette ของ Tarte สีนี้ค่ะ ปัดครึ่งเปลือกตาค่ะ ใช้สีน้ำตาลส้มสีนี้ปัดช่วงหางตาค่ะ สีน้ำตาลแดงเข้มอันนี้เราจะเอามาเขียนเป็นอายไลเนอร์ค่ะ ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ มองไปที่กระจกตรงๆ เพราะเราจะเห็นรูปตาเราชัด เราจะเริ่มวาด liner ช่วงเกือบๆหางตาแล้วค่อยๆตวัดไปทางหางตาตรงๆ แล้วจากนั้นก็ค่อยวาดเข้ามากลางเปลือกตา วาด liner ช่วงหัวตาเพื่อให้ตาดูมีมิติขึ้น วิธีนี้ทำให้หัวตาเปิดตาดูโตขึ้นมาด้วยค่ะ บีอยากให้หางตามันดูยาวขึ้นก็เลยลากหางเพิ่มอีก ตาข้างขวาบีเป็น2ชั้นหลบในค่ะ บีเลยใช้กาวทาเพื่อสร้างชั้นตา กาวนี้พอแห้งก็จะเป็นเนื้อฟิล์มแล้วดูเป็นธรรมชาติดีค่ะ บีจะโดดข้ามมาที่คิ้วก่อนนะคะ ใช้สีอ่อนปัดสร้างโครงคิ้วที่ต้องการก่อนค่ะ บีใช้แปรงที่วาด liner ตะกี้มาวาดหางคิ้วด้วยค่ะ ใช้แปรงนี้เพื่อให้เส้นคมขึ้นแล้วก็เติมร่องคิ้วที่ว่างๆด้วยค่ะ ฐานคิ้วข้างล่างลากไปทางใบหูค่ะ ใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเติมช่วงที่แหว่งของคิ้วค่ะ ต่อมาเพื่อให้สีคิ้วดูอ่อนลงเล็กน้อย บีใช้มาสคาร่าคิ้วของ Bobbi Brown ปัดค่ะ เพิ่มประกายให้ดวงตาใช้ eyeshadow stick ค่ะ ใช้แปรงเดิมอีกแล้ว <laughs> ปัดๆเอาเนื้ออายแชโดว์แล้วมาวาดช่วงห่วงตาล่างค่ะ ดัดขนตาค่ะ เซตขนตาให้อยู่ทั้งวันบีใช้มาสคาร่า Fix ของ Etude ค่ะ ปัดมาสคาร่าสีดำทับอีกทีหนึ่ง มาปัดแก้มอีกทีเพื่อให้แก้มดูแดงๆเพราะอากาศหนาวกันค่ะ บีปัดให้ทั่วแก้มแบบไม่ได้เน้นความสวยอะไร เอาให้ทั่วๆดูแดงๆ รวมถึงปัดช่วงจมูกด้วยค่ะ ใช้สีชมพูอ่อนสีนูดเบจของ 3CE ให้ทั่วๆ เพื่อเพิ่มความระเรื่อระเรื่อนะคะ มาเข้าช่วงสร้างกระกันค่ะ ใช้สีน้ำตาลจาก palette เดิมและใช้แปรงหัวเล็กๆค่ะ แตะและจิ้มไปที่หน้าแก้มและจมูกค่ะ ปัดมาสคาร่าใต้ตาเพิ่มค่ะ บีอยากเพิ่มหางตาอีกก็เลยวาด liner เพิ่มค่ะ ปัดมาสคาร่าเพื่อให้ขนตาล่างดูหนาขึ้น เพราะขนตาล่างบีค่อนข้างน้อยค่ะ ปัดไฮไลท์เพิ่มค่ะ ต่อมาที่งานปากบีใช้สีนูดปรับพื้นสีปากก่อนเพราะบีค่อนข้างปากสีเข้มค่ะ ใช้ลิปสีแดงแตะด้านในปากให้สีแดงดูเบลอๆสวยค่ะ โดย blend จากข้างในออกมาข้างนอกนะคะ กล้องดับค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุค winter makeup นะคะ ก็สำหรับใครที่อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ออกไปไหนนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเนี่ย ก็ลองลุกขึ้นมาแต่งหน้าสไตล์นี้ดูนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยจิตใจดีขึ้น แล้วก็อารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย